กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยใส่พริกผงพริกป่นเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง จามโอ้ถึงว่า <laughs> ปั้นปั้นเป็นผงละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยเข้าหูดังเนี่ย มาพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเป็นอ๋อหูยชุดใหญ่ไฟกระพริบ เส้นเป็นเส้นสดพ่อแม่พี่น้องต้มลวกเหมือนไปหน่อย อาจจะเปื่อยๆยุ่ยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเป็นบะหมี่เป็ดย่างหมูกรอบแล้วก็หมูแดงเน้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ร้านดังขึ้นชื่อว่าเบอร์หนึ่งหมูแดงหมูกรอบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้ หืม ร้านเมตตาหนึ่งอย่างเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง เปิดขายมาสี่สิบกว่าปี หืม ร้านอามัน เมตตาหนึ่งเปิดขายกูวันเนอพ่อแม่พี่น้องบ่มีวันหยุด สงกงสงกรานต์ก็ขายหมดพ่อแม่พี่น้อง อืม ป๊อดพ่อแม่พี่น้อง เป็ดเป็นเป็ด เป็ดเป็นเป็ดหมูเป็นหมู ไปกินที่ร้านเส้นเหนียวนุ่มเนี่ย <laughs> ผมไม่ไปน้อง เส้นเละนี่เป็นความผิดพลาดของต้อม ต้อมเอามาลวกเองเนาะผมไม่ไปน้อง อาจจะเป็นก้อนๆหน่อย อืม วันนี้ก็เป็นสงกรานต์วันที่สิบห้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะแดเมาก็บ่ขับเน้อเนาะ อืม ตอนตี้ต้อมไปคนนักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ร้านเมตตาหนึ่ง อยู่ตี้แป้ จังหวัดแป้ เปิดมาสี่สิบปี๋ เป๋นบางคนกิ๋น กิ๋นตั้งแต่ละอ่อน ป้อแม่ปี้น้อง นี่เป็นบรรยากาศในป่าป้อแม่ปี้น้อง หน้าป่าหน้าบงป้อแม่ปี้น้อง นี่เป็นวันสงกรานต์วันที่สิบห้าเนาะ ในเวียงในเมืองในหยังก็เปิดเพลงเล่นน้ำ สนุกสนานกั๋นป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเข้าในป่าก็จะประมาณเนี้ยป้อแม่ปี้น้อง เงียบๆ สงบ อืม เส้นนี่ขอย้ำแหมกำเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ต้มเอามาลวกเอง <laughs> ลวกเหมือนล่ำก็เละๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ไปกินที่ร้านเส้นดีนะพ่อแม่พี่น้องเหนียวนุ่ม น้ำลาล้ำขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม โอเคครับ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ร้านลำ ร้านดี ร้านเก่า ร้านแก่ แนะนำครับผมเนาะ ร้านเมตตาหนึ่งเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคนตี้ก๋ายไปก๋ายมาเมืองแป้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลองเข้าไปในเมือง เอ่อ เส้นทางหลักมัน มันบ่ไก๋จากร้าน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็แวะเข้าไปในเมืองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ร้านเมตตาหนึ่ง เสิร์ชใน Google ก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็ ก็เข้าไปหน้อยเดียวก็ปะแล้วเนาะ เป๋นร้านเก่าร้านแก่ ป้อแม่ปี้น้อง ร้านเมตตาหนึ่ง ร้านอามัน เปิดมาสี่สิบกว่าปี๋แล้ว ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางคนก็ย่านตี้ต้อมบอกกิ๋นตั้งแต่ละอ่อน รสชาติเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เปิดมาถึงได้ขนาดเนี่ย รับประกันรสชาติ ต้อมแนะนำ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ น้ำลงน้ำราด และแหมอย่างเมตตาหนึ่งเนี่ย รสชาติเปิ้นจะเป๋นออริจินอลเนาะ เอารส เอารส รสชาติดั้งเดิมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลองไปจิ้มผ่ออย่างผ่อเน้อ มีตึงข้าว ป้อแม่ปี้น้อง ข้าว ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวหยังสะป๊ะ ต้มเลือดมงต้มเลือดหมู ป้อแม่ปี้น้อง หมูสะตงหมูสะเต๊ะอะหยังก็มีเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็ ก็ลองไปจิ้มผ่อ ต้อมซ่าแนะนำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แวะไปผ่อเน้อเนาะ ไปก็ เอ่อ เป๋นบางครั้งต้อม ต้อม ต้อมอยากจะบอกว่า ถ้าบ่ไปเจ๊าก็ไปสักประมาณเตี้ยงๆนี่ก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่บ่ดีเลยบ่ายเลยหยังนะ ป้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เลยบ่ายเลยพดไปแลงนี่เปิ้นก็เก็บร้านแล้วเนาะ เพราะว่า โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง ขายดีขนาด คนเข้าต๋อนตี้ต้อมไปนี่ อู้ย คนกิ๋นแล้วก็ออก คนเข้าออกเข้าออกตลอดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แนะนำครับผมเนาะ ก็ ก็ลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็คลิปนี้ ก่อนตี้จะลำลานี่ก็ ก็ ก็ฝากป้อแม่ปี้น้องดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ หน้าฮ้อนตี้อี้เป๋นบางคนก็เป๋นภูมิแพ้ ไอ้ดีนลูกต้อมก็เป๋นภูมิแพ้ ป้อแม่ปี้น้อง ก็แพ้อากาศ อากาศมันฮ้อน มัน มันนี่ล้ำเนาะ ก็ ก็มีไอ มี มีน้ำมูกไหลเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ไปโรงบาลแหมแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ปะกั๋นคลิปหน้า ป้อแม่ปี้น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม